สร้างรายได้จากสนามฟุตบอลหญ้าเทียมให้เช่า โอกาสทองของนักลงทุน ปัจจุบันกีฬายังคงเป็นที่นิยมอย่างต่อเนื่องในประเทศไทย โดยเฉพาะฟุตบอล ซึ่งเป็นกีฬาที่เล่นง่าย และเข้าถึงได้ทุกเพศทุกวัยส่งผลให้ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับฟุตบอลได้รับความสนใจเป็นอย่างมากหนึ่งในนั้นคือธุรกิจสนามฟุตบอลหญ้าเทียมให้เช่าซึ่งถือเป็นโอกาสทองสำหรับนักลงทุนที่มองเห็นช่องทางในการสร้างรายได้ที่มั่นคงและยั่งยืน ทำไมต้องสนามฟุตบอลหญ้าเทียม ความทนทานสูงใช้งานได้นาน หญ้าเทียมมีอายุการใช้งานที่ยาวนานกว่าหญ้าจริงทนทานต่อสภาพอากาศ และการใช้งานหนัก ไม่ต้องเสียเวลาดูแลรักษาบ่อย สภาพสนามคงที่ไม่ว่าจะฝนตกแดดออกหรือใช้งานหนักแค่ไหนสภาพสนามหญ้าเทียมก็ยังคงเหมือนเดิม ทำให้ผู้เล่นได้รับประสบการณ์ที่ดีอย่างสม่ำเสมอ ลดต้นทุนการบำรุงรักษา ไม่ต้องรดน้ำตัดหญ้าใส่ปุ๋ยหรือใช้สารเคมีกำจัดศัตรูพืชทำให้ประหยัดค่าใช้จ่ายและเวลาในการดูแล ความปลอดภัย หญ้าเทียมมีคุณสมบัติรองรับแรงกระแทกช่วยลดความเสี่ยงในการบาดเจ็บของผู้เล่น